ยังสวยเธอสวมเสื้อคอด้วยแต่งทรงผม เฝ้าแอบชมเมียเขาเพลอเดินมา เรานั้นเหมือนคนเซ่อเจอแต่ที่กีเร เมื่อเดินควงพวกทั้งปวงหาย ผู้เราไม่เกรักคนเรพันพวง เจอคนดีก็ไม่ได้ชม รักใครโดนต้ม ลวงพี่แท้หมดตัวดูแลช่างเวียนหัวโอ้อับเช้า ที่ชอบเราอายุคราวคุณแม่ สวยเหลือทนคนแก่มาแอบรักกันใหญ่ ได้ไม่ดีแล้วที่ดีไม่ได้จะทำฉันนายช้ำดวงใจจริงจริง พอกันเทียรักที่หลอกลวง ซึ้งใจไม่ห่วงพอแล้วเรื่องผู้หญิง ความรักหนักใจยิ่ง ตัดอะไร อยู่กันไปจนช้ำใจจนเศร้า ลืมคอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักจริงคือแม่ แน่นอนเที่ยงแท้รักของแม่ชื่นใจ
ไม่ไปรำวงเหรอ
พอกันที่รักที่หลอกลวง ใจไม่ห่วง พอแล้วเรื่องผู้หญิงความรักหนักใจยิ่ง ตัดอะไร อยู่กันไปทนช้ำใจจนเศร้า ลืมคอลืมเรื่องเก่าใครไม่รักเราแน่ โอ้ผู้หญิงที่รักจริงคือแม่ แน่นอนเที่ยงแท้รักของแม่เกิน ใจ เดี๋ยวถามน้องก่อน น้องครับ น้องรู้จักไหมเพลงนี้เพลงอะไร <laughs> เพลงนี้มันรักพิลึกกึกกือ มันรักอะไรที่ว่าลูกสองลูกสี่ยังรักได้อะไรประมาณนี้ สมัยก่อนครูไวยพจน์เพชรสุพรรณนะแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะรักพิลึก คำว่าพิลึกนี่ก็แปลออกมาเขาเรียกว่าขยายความภาษาไทยนะ พิลึกมันเกินไปอ่ะใช่ไหม ใช่ไหมลูก มันรักอะไรนักหนาขนาดนั้นมีลูกสี่รักเหรอ <laughs> รักได้นะฮะลูกสี่ลูกห้ายังได้อยู่แต่ถ้าลูกเป็นคอกไอ้รักไม่ได้มันเป็นคอกเป็น มันไม่ใช่ <laughs> เป็นเรื่องของเพลงนะสมัยครูไวยพจน์เพชรสุพรรณนี่ถือว่าเป็นปูชนียบุคคลแล้วก็เป็นศิลปินแห่งชาติด้วยนะครับแล้วก็ เป็นคู่บารมีของวงการเพลงไทยนะฮะอาจารย์ ชัยชนะบุญโชติเป็นคนตั้งชื่อให้นะฮะเพราะว่าเห็นไวยพจน์เป็นคนที่พูดเร็ว เห็นอะไรก็จับมาเป็นเพลงมาแหล่ได้ อาจารย์ ชัยชนะเลยแต่งว่า ตั้งชื่อว่า ไวยพจน์ พูดไว พจน์คือคำพูดนะฮะ ก็เลยกลายเป็นไวยพจน์บ้านอยู่ไหน สุพรรณบุรีใช่ไหม ไวยพจน์เพชรสุพรรณนะมันเกิดมาอย่างเงี้ยนะ ถ้าบางครั้งบางคนนะบางครั้ง อาจจะ ความเขินแต่ความลึกซึ้งของเพลงแล้วก็ ที่มาที่ไปลึกซึ้งมากเลยทีเดียวนะ ที่มาที่ไปของเพลงพัฒนาขึ้นมาคือเรื่องของการแข่งขันมากเลยทีเดียว นะ วันนี้วันที่ใครๆก็มีโอกาสได้มาถ่ายทอดเพลงบรมครู นะครับ มาเล่านิดหนึ่ง ให้เป็นความรู้ความสำคัญนะ
งานปากดี ผมบ้านกัน
ลูกนี้ ประเทศไทยเรา คนไทยเรานะ เพลงอีสาน เพลง
ตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารฝรั่ง มันจริง
<laughs>